มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับก็อยากจะนำเรื่องที่ฟังแล้วสบายใจมาฝากกันครับก็คือเรื่องราวของ ทางด้านกัญชงกัญชาตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นที่นิยมนะฮะมีเครื่องดื่มที่ผสมกัญชาและก็ขณะเดียวกันก็มีอาหารที่ผสมกัญชาเริ่มออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ได้รับความนิยมด้วยและดูเหมือนว่าราคาจะสูงกว่าน้ำดื่มธรรมดาด้วยครับ ตอนนี้ก็แต่ก่อนนี้โคราชบุรีรัมย์นะครับจะเป็นที่บุกเบิกนะครับเป็นที่บุกเบิกของ ผลิตภัณฑ์ทางด้านกัญชงกัญชานะครับ มาล่าสุดนี้ปรากฏว่าหลายจังหวัดนะฮะมีการแพร่ออกไปนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครพนมขอเริ่มต้นจากนครพนมก่อนนะครับ สายเขียวเฮว่างั้นครับนะฮะสายเขียวเฮโรงพยาบาลนครพนมเปิดร้านขายผลิตภัณฑ์นะครับกัญชงกัญชาหนุนเศรษฐกิจชุมชนครับนี่ ดูกันนะฮะ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานอย่างนี้บอกว่าเปิดแล้วอย่างเป็นทางการแสดงว่าก่อนนี้ก็มีการเปิดแต่ว่าไม่เป็นทางการตอนนี้เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> เปิดแล้วอย่างเป็นทางการ ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชานะครับนครพนมนะครับ โดยได้รับผลิตภัณฑ์ใบกัญชาใบลำต้นรากกัญชาและก็อาหารปรุงพร้อมทานของวิสาหกิจปลูกพืชสมุนไพรทางการแพทย์ผสมผสานและก็รพสต.บ้านเหล่าอำเภอศรีสงครามที่ได้รับอนุญาตปลูกกัญชาแห่งแรกของจังหวัดนครพนมมาจำหน่าย แต่ก่อนหน้านี้ผมได้รับข้อมูลมายาวนานแล้วล่ะบอกว่านครพนมนี้เป็นแหล่งปลูกกัญชาที่ ได้กัญชาที่ คุณภาพดีที่สุดของประเทศไทยว่าอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ก่อนนี้ถ้าเผื่อใครที่มีโอกาสได้พีคกัญชาที่มาจากนครพนมนี่ถือว่าเป็นบุญตัวเลยนะครับเพราะว่าเป็นกัญชาที่ได้รับการยกย่องว่าคุณภาพดีกว่าเพื่อนในโลกว่างั้นครับโอ้ยครับแต่ก่อนนี้ว่ากันอย่างนั้นนะก็ว่ากันจริงๆนะครับ และตอนนี้ครับก็ปรากฏว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์ของนครพนมออกมาครับนะฮะ โดยเมื่อวานนี้เวลา 9 นาฬิกาณโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกนะครับในสังกัดโรงพยาบาลนครพนมทางด้านนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงนะครับ โดยทางด้านท่านนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจเองก็กล่าวว่านะครับนโยบายขับเคลื่อนการใช้สมุนไพรกัญชาทางการแพทย์และก็เพื่อเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นก็มีเป้าหมายส่งเสริมสนับสนุนและก็รับรองผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีส่วนประกอบของกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติดครับ จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มที่ได้รับอนุญาตปลูกกัญชาตามกฎหมายจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนและก็เป็นการพัฒนาอาหารครับปรุงจำหน่ายหรือว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพจากแหล่งปลูกกัญชาที่มีคุณภาพยอมรับว่า <laughs> นครพนมนี่คือเขาขึ้นชื่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้แหละครับผมนะฮะ และก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชากัญชง นครพนม เขาใช้คำว่าทอมชงชานะฮะทอมชงชา RH T2C Shop นะครับโอ้ตั้งชื่อยาวเนาะ ตั้งชื่อยาวแบบนี้ก็จำยากแล้วครับผมน่าจะใช้คำว่า TOC Shop นี่ก็พอนะฮะหรือว่านครพนม Shop นี่ก็จะน่าจะพอเพื่อให้ประชาชนได้รู้จักและก็มีความรู้ในการบริโภคอาหารสมุนไพรกัญชาที่ถูกต้องและก็ถูกสุขอนามัยด้วยโดยหวังว่าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงนะครับแห่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนามูลค่าเพิ่มของพืชสมุนไพรกัญชาครับและก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องป้องปายได้อย่างยั่งยืนครับ ทางนี้กระทรวงสาธารณสุขครับและก็สำนักงานเขตสุขภาพที่8ก็มีนโยบายขับเคลื่อนการใช้สมุนไพรกัญชาทางการแพทย์และก็เพื่อเศรษฐกิจโดยกำหนดให้จังหวัดทุกจังหวัดนะครับในเขตสุขภาพที่8จัดตั้งร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงนะฮะที่บอกว่าทอมชงชา R8 T2C Shop นี่ครับเพื่อแสดงและก็จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกัญชากัญชงนะครับโดยผลิตภัณฑ์ที่แนะนำ ให้จำหน่ายก็มีพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพจากกัญชาอาหารสุขภาพจากกัญชาและก็แหล่งปลูกที่ถูกต้องในเขตสุขภาพที่8ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอันนี้เป็นพิธีเปิดโดยทางด้านท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะฮะนี่ก็เป็นอาหารที่ปรุงด้วยกัญชาแม่มีใบกัญชาอยู่ด้วยนะอันนี้คล้ายๆกับเป็น ส้มตำนะฮะส้มตำใส่กัญชาครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์กัญชานครพนม แม่ใบสีเขียวดีเหลือเกินนะครับ สำหรับจังหวัดนครพนมได้รับการคัดเลือก สถานที่ในการจัดตั้งร้านนะครับก็คือโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกในสังกัดของโรงพยาบาลนครพนมโดยรับผลิตภัณฑ์ใบกัญชาลำต้นใบรากกัญชาและก็อาหารปรุงจำหน่ายของวิสาหกิจปลูกพืชสมุนไพรทางการแพทย์ผสมผสานและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาบ้านเหล่าอำเภอศรีสงครามอำเภอศรีสงครามนี้ก็จะเป็นอำเภอที่ เลยไปทางด้านบึงกาฬนะครับทางไปท่าอุเทนนะฮะศรีสงครามฮะเลี้ยวซ้ายไปก็ศรีสงครามตรงไปก็เป็นท่าอุเทนที่รู้นี่เพราะว่าตัวเองเป็นลูกเขยนครพนมก็เลยพอจำได้ครับ ที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชาแห่งแรกของจังหวัดนครพนมครับมาจำหน่ายรวมทั้งการจัดบูธนิทรรศการ ความรู้กัญชาทางการแพทย์และก็มีเมนูสาธิตอาหารปรุงจำหน่ายที่มีส่วนผสมของกัญชาด้วยครับ เราไปดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศว่าคึกคักในนี่กันนี่ก็เป็นน้ำสมุนไพรนะครับทำจากกัญชานะฮะ แม่เสียดายว่าคาดแมสนะไม่งั้นก็คงจะเห็นโอ้คึกคักเลยบรรยากาศนะฮะคึกคักครับ นี่มีการจำหน่ายเป็นถุงแพ็คอย่างดีเลยนะครับก็มีคนเข้าไปเลือกซื้อนะฮะโอ้ และก็นอกจากนี้นะครับทางด้านโรงพยาบาลเองก็จะมีการจัดแสดงเมนูสาธิตอาหารปรุงจำหน่ายที่มีส่วนผสมของกัญชาเริ่มจากเมนูเรียกน้ำย่อยครับที่เรียกว่าเมนูยำกัญชายำกันนะฮะที่เราโชว์เมื่อสักครู่นี้ครับซึ่งก็เป็นการนำเอาใบกัญชานี้มาทอดกรอบกินคู่กับยำที่มีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างเช่นหอมแดงตะไคร้นะครับที่เมื่อกินแล้วก็จะเรียกน้ำย่อยเป็นอย่างดีครับตามมาด้วยเมนูสุกี้พันบันเทิงเป็นเมนูอาหารสุขภาพที่ให้พลังงานต่ำรวมผักหลายชนิดตามใจของผู้ปรุงครับซึ่งเมื่อรับประทานกับน้ำจิ้มเลิศรสครับจะได้รับความอร่อยอย่างดีเยี่ยมนะครับ และก็เมนูปิดท้ายครับเป็นพันช์เยลลี่ครับ สี่สหายสายม่วนครับที่ทำจากน้ำหวานและก็น้ำผลไม้ที่ออกรสหวานอมเปรี้ยว1ถ้วยให้พลังงานเพียงแค่40แคลอรี่ครับที่เหมาะใช้เป็นอาหารว่างพลังงานต่ำได้เป็นอย่างดีครับ พูดแล้วก็น้ำลายสอครับ นี่คือนครพนมนะครับ ทีนี้ปรากฏการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เฉพาะนครพนมนะครับปรากฏว่าที่อื่นที่หนองคายนะครับก็อยู่ในเขต8เหมือนกันเลยครับก็เปิดเหมือนกันเราไปดูที่หนองคายทีนี้ครับเขต8นะฮะคือเขตสุขภาพที่ในอีสานเรามีเขต7เขต8เขต9แล้วก็เขต10อุบลเรานี่อยู่เขต10นะครับอุบลเรานะครับเขต10ก็ประกอบไปด้วยอุบลศรีสะเกษอำนาจยโสและก็มุกดาหารครับส่วนเขต8นี้ก็ มี เขต8นี้เนี่ยจะมีขอนแก่นนะขอนแก่นนะฮะขอนแก่นนครพนมมหาสารคามนะฮะ ประมาณนี้ครับ ถ้าเผื่อผมจำไม่ผิดนะเขาจะมีเขต7ก็คือมีอุดรมีเลยนะฮะอุดรเลย บึงกาฬนะฮะ ครับ ของหนองคายนี่น่าจะเป็นเขต7แล้วมั้งผมว่านะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ก็มาจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เจ้าเก่าขาประจำแหละครับบอกว่าร้านขายสินค้ากัญชงกัญชาหนองคายโชว์เมนูฮิตต้มไก่ใส่กัญชาครับย้ำเด็กต่ำกว่า12ปีไม่ควรลองแน่เดี๋ยวจะติดใจว่างั้นครับโอ้โห ทางด้านโรงพยาบาลหนองคายเปิดร้านผลิตภัณฑ์จากกัญชาที่ไม่ใช่สารเสพติดครับโชว์เมนูยอดฮิตครับต้มไก่ใส่กัญชาส้มตำปลาร้ายิ้มครับพร้อมผลิตภัณฑ์อื่นทั้งบราวนี่กัญชาน้ำหญ้าหวานกัญชาชี้เด็กอายุต่ำกว่า12ปี12ขวบนะฮะไม่ควรรับประทานครับแนะ ใช้ใบกัญชาปรุงอาหารได้เต็มที่วันละไม่เกิน 5-8 ใบครับนะพี่น้องป้องปายต้องระวังนะฮะอย่าไปใส่มากเกินไปเดี๋ยวติดใจนะฮะ ก็เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันครับทางที่โรงพยาบาลหนองคายอำเภอเมืองหนองคายนายแพทย์ณรงค์สายวงศ์ฮะรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับเป็นประธานเปิดร้านผลิตภัณฑ์สุขภาพท่อมชงชา ต้องบอกว่าท่อมชงชาเมื่อกี้นักข่าวของนครพนมเขียนเป็นภาษาอังกฤษฮะเป็นท่อมชงชาช็อปนะฮะ T2C ครับโดยมีนายแพทย์วิเชียรรุ่งทิติธรรมครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายนำชมผลิตภัณฑ์จากกัญชาโดยนำวัตถุดิบกัญชาที่ปลูกในพื้นที่อำเภอหนองคายและก็ใกล้เคียงนี้มาแปรรูปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชานะฮะ นำมาแปรรูปครับ อันนี้อยู่ที่หนองคายนะไม่ใช่นครพนมครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็นำใบกัญชามาแปรรูปเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มอย่างเช่น ดุกกัญชาหรือว่ายำปลาดุกฟูครับส้มตำปลาร้ายิ้มครับกะเพรากัญชาต้มไก่กัญชาคุกกี้ธัญพืชบราวนี่กัญชาครับแล้วก็น้ำยาหวานกัญชากล้วยหอมมอบใบกัญชานะครับกล้วยหอมอบใบกัญชาครับหมูแท่งกัญชาไก่แท่งกัญชาเป็นต้นนะฮะนี่แค่ example นะฮะเป็นแค่ตัวอย่างครับ ส่วนหนึ่งก็นำมาทำน้ำมันนวดกัญชาด้วยครับ และก็ยาแผนไทยยาดมกัญชาการนำใบกัญชามาปรุงอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะครับไม่ควรจะเกินวันละ 5-8 ใบครับแล้วก็แนะนำว่าเด็กอายุต่ำกว่า12 ขวบนะฮะไม่ควรรับประทานครับนะฮะเพราะว่าภูมิต้านทานเขาอาจจะยังมีน้อยอยู่หรือว่าอาจจะทำให้เป็น <laughs> มีโอกาสติดได้แล้วมั้งฮะเขาเกิดแนะนำนะฮะห้ามดื่มห้าม บริโภคครับ นี่ก็เป็นท่านรองปลัดนะฮะและก็ท่านนายแพทย์สทจครับ นี่อยู่ที่โรงพยาบาลหนองคายนะ แล้วก็มีตัวอย่างที่นี่ครับตัวอย่างของผลิตภัณฑ์อีกครับนี่ฮะ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกัญชานะฮะ แม่ขณะคนจัดยังไม่ได้ทานเลยยังอารมณ์ดีเลยครับผม กระทรวงสาธารณสุขก็มีนโยบายขับเคลื่อนการใช้สมุนไพรทางการแพทย์และก็ส่งเสริมให้กัญชานี้เป็นพืชเศรษฐกิจครับโดยส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากส่วนประกอบของกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติดส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลหนองคายนะครับจะมีการจัดหาสถานที่สำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชาที่ไม่ใช่สารเสพติดบุคคลภายนอกสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ครับนะฮะ โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้จะเน้นไปที่อาหารปรุงสุกทั้งอาหารเครื่องดื่มเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่ายังมีปริมาณวัตถุดิบประเภทใบกัญชาในปริมาณน้อยแต่ว่าในอนาคตครับเมื่อปริมาณการปลูกกัญชามากขึ้นจะทำให้มีวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารและก็ผลิตภัณฑ์มากขึ้นตามไปด้วยครับ ตอนนี้ทางด้านเขต8เขาก็คึกคักนะทั้งหนองคายและก็ทั้ง นครพนมนะครับ นี่ก็เป็นการเปิด พร้อมกันเลยครับนะฮะทั้งหนองคายและก็นครพนมเป็นทอมกัญชานะฮะเขาใช้คำว่า ภาษาอังกฤษนี้เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือท่อมชงชานะฮะท่อมชงชาช็อปครับ ไม่รู้ว่าอุบลเราจะมีบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้เขาคึกคักแล้วทั้งหนองคายแล้วก็นครพนมครับต้องขอบคุณทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับที่นำเสนอในเรื่องนี้ครับ ขนาดว่าผมเองนี่แค่อ่านข่าวยังยิ้มเลยยิ้มตลอดเลยนะฮะ <laughs> นับภาษาถ้าเผื่อได้ดื่มนะฮะ <laughs> จะอารมณ์ดีขนาดไหนครับ และจะอารมณ์ดีมากถ้าเผื่อท่านมีรถมีราและก็ไปอู่คู่ใจนะฮะในการดูแล ซ่อมแซมหรือว่าจะไปใช้บริการครับไปที่นี่ฮะไปที่อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับ เพราะว่าเขาเป็นอู่ที่มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับนอกจากนั้นเขาก็ยังให้บริการนะครับรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับ และก็รวมไปถึง ในส่วนของการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับไม่พอนะครับยังล่าสุดนี้ครับเปิดเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997 และก็เปิดทั้งทีให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนและก็ให้บริการทุกวันด้วย 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นครับ โดยบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจ สภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนจริงๆครับ รถมาเอกสารมาเงินมาคนมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้หลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยนะครับก็โทรแจ้งคุณพรมารับเอกสารคืนได้แล้วนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปทั้งวันครับ อุบลสวิตบริหารจัดการให้ครับ โทรสอบถามรายละเอียดครับ 062-201-5510 ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการตรวจ โควิด -19 ไปที่นี่ครับโรงพยาบาลราชเวชครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกของอีสานใต้ที่ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าสามารถตรวจเชื้อโควิด -19 ได้ครับโดยเขาจะมีการตรวจด้วยกัน2วิธีนะวิธีแรกเรียกว่าเป็นแบบ rapid test ครับ อันนี้เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็จากโพรงจมูกครับรู้ผลภายในเวลา1ชั่วโมงและก็2คือการตรวจแบบ RT-PCR เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยตรงจากจมูกและก็คอครับรู้ผลภายในเวลา3ชั่วโมงครับถ้าเผื่อท่านตรวจแบบแพ็คคู่อย่างนี้ครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 5,800 บาทครับราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าต้องการนัดหมายโทรหาเลยครับ045 280 040 045 280 055 ครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับ แต่ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า 40 ปีครับด้วยความมั่นใจ เดือนเมษายนที่ผ่านมานี่ก็ไปเปลี่ยนกรอบแว่นตาแล้วก็เปลี่ยนเลนส์แว่นตาด้วยนะครับแม่ดูแลสบายตามา